ครับสวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวส่งงาน มีด เป็นมีดเหน็บไทยนะครับสำหรับ เดินป่านะครับขึ้นเขาลงห้วยนะครับ พกไว้บ้านนะครับพกไว้ที่รถนะครับขึ้นรถลงเรือได้หมดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ใบมีดนะครับจากนี่ถึงนี่นะครับ ยาวประมาณ11นิ้วครึ่งนะครับท้องมีดตรงนี้ ถึงตรงนี้ ประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ สันมีดนะตัวเนี้ย ประมาณ7มิลนะครับ7มิล ไล่ระดับลงไปถึงปลายนะครับไล่ระดับลงไป นะครับ ความยาวมีดทั้งหมดจากนี่นะฮะสุดด้าม ประมาณ19นิ้ว นะครับประมาณ19นิ้ว มีอยู่2ด้ามนะฮะมีอยู่2ด้าม นะครับ สำหรับท่านที่สนใจตัวนี้เป็นชื่อ นะครับไลน์ผมนะเบอร์โทร 099-972-2737 นะครับวันนี้วันที่8นะครับ เดือน5 2564นะครับตัวนี้เบอร์โทรนี้ นะครับเป็นเบอร์เดียวกับไลน์นะครับ เบอร์เดียวกับไลน์แต่มาติดต่อ ได้นะครับ มีอยู่2ตัวมี2อันนะครับ2ด้าม นะครับมีอยู่2ด้าม นะครับ มีอยู่2ด้าม เท่ากันนะครับความยาว แต่น้ำหนักตัวที่1น้ำหนักจะมากกว่านะครับ น้ำหนักจะมากกว่า ประมาณ7ถึง8ขีดนะครับทั้งหมด ตัวที่2ประมาณ6ขีด ประมาณ6ขีด นะครับ6ขีด2ตัวนี้ ก็จะ ขายอยู่ที่ราคา 1,000 กับ50 บาทนะ 1,050 บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ ราคาโควิดนะครับลดราคาให้ปกติเขาขายอยู่ที่ 1,500 บาทถึง 1,800 บาทนะครับ แต่ผมไม่รับจองนะครับไม่รับจองไม่รับสั่งทำ คือถ้าใครจะ สั่งก็จะผมจะอัพคลิปลง YouTube ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็กดติดตามไว้ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เข้าฤดูทำนาด้วยนะครับ ช่างไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ใครสนใจก็ดูได้ อันนี้คือ เบอร์2นะครับเท่ากันนะครับ เบอร์2ความยาวเท่ากันใบมีดเท่ากัน นะครับตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบแท้ เหล็กแหนบซับ9นะครับ ตีด้วย ขึ้นรูปด้วยความร้อนนะครับ แล้วก็อบคืนไฟ นะครับเหล็กแหนบขัดขาวนะครับด้ามเป็นด้าม ประดู่นะฮะ คอนี้เป็นสแตนเลสนะครับตรงนี้เป็นสแตนเลส ด้ามเป็นไม้ประดู่ รมดำนะครับ ตัวที่หนึ่งก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ แต่ตัวที่หนึ่งก็เหมือนกัน ครับเหล็กแหนบนะครับขัดขาวครับเปิดคมให้นะครับเปิดคม พร้อมใช้งาน นะเปิดคมให้พร้อมใช้งานด้ามก็เหมือนกันไม้ประดู่รมดำอันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่ไม่ได้เปิดถึงขั้นที่จะตัดกระดาษขาดนะครับ อันนั้นมันสำหรับแข็งนะครับ แต่ว่ารับประกันความคมนะครับหมายเลขหนึ่ง หรือถ้าใครต้องให้การที่จะตัดกระดาษให้ขาดก็รับคมเพิ่มได้ครับ แต่ว่าเท่านี้ผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ เหลืออยู่2ด้ามนะครับถ้าใครสนใจก็ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ สอบถามโทรติดต่อได้นะครับ ก็สินค้าพร้อมส่งครับเหลืออยู่สองด้าม ครับก็มาลองสอบถามได้ครับ เบอร์โทรตามนี้ไลน์ก็ติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับ ครับขอขอบคุณครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ